สวัสดีครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยกับเย็นของวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับตองก้าชาแนลนะครับนำเรื่องราวสาระต่างๆนะครับมาคุยแลกเปลี่ยนพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับวันนี้มีสินค้าเพื่อที่จะมาจำหน่ายเช่นเคยนะครับแล้วก็มาให้ทุกท่านได้ลิ้มลองกับรสชาติอร่อยของวันนี้มีขนมมาให้ทุกท่านได้ลิ้มลองนะครับมีหลายรสด้วยกันนะครับวันนี้มีเจ้าสัวนะครับมาให้ทุกท่านได้ลิ้มรสนะครับนะ ครับโดยเฉพาะรสนี้นะครับข้าวตังหน้าสาหร่ายนะครับปนหมูหยองนั่นเองนะครับกรอบอร่อยหอมมันนะครับในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ห้าสิบบาทนั่นเองนะครับไปหาซื้อตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับร้านตองก้าชาแนลก็มีนะครับหรือสั่งจองมากับตองก้าชาแนลก็ได้นะครับผมราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับผมอ่าอย่างอื่นนะครับเราก็จะพูดไปถึงเกี่ยวกับเรื่องอ่าสาธารณสุขเรานะครับได้กระตุ้นภูมิรับกลายพันธุ์นะครับซึ่งหมอหยองนะครับแนะต้องขีดฉีดอีกนะครับเป็นเข็มที่สามนะครับเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ
TonkA Channel.
ประเทศไทยของเรานะครับก็มีโควิดกลายพันธุ์ซึ่งเรียกว่าเป็นโควิดที่อันตรายที่สุดในช่วงนี้แต่ว่าไม่มีโอไมครอนนะครับไม่มีคนตายนะครับแต่ว่าตามผลสำรวจของอนามัยโลกว่าอันตรายที่สุดนะครับเป็นเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ที่อันตรายที่สุดนะครับซึ่งมาในเมืองไทยมาเยือนเรานะครับพอที่จะแก้กระหายไปสักเล็กน้อยนะครับจะเห็นได้ว่าสาธารณสุขโล่งอกนะครับช่วงลอยกระทงไม่พบการติดเชื้อเป็นกลุ่มนะครับแต่กลับเจอในงานบุญงานประเพณีและตลาดมากกว่านะครับรอไปลุ้นนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับว่าประเทศไทยของเราจะได้รับโบนัสขนาดไหนนะครับก่อนอื่นนะครับพวกเราทั้งหลายก็จะได้รับโบนัสสิ้นปีนะครับหลายคนก็คงที่จะได้รับบางบริษัทนะครับมีกิจการนะครับที่พอที่จะจุนเจือพนักงานได้นะครับก็มีโบนัสกันทั่วหน้านะครับแต่ว่าบางบริษัทนะครับก็คงที่จะประคองตัวไปก่อนนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปก่อนนะครับส่วนในปีหน้าเราก็จะเห็นถึงการเมืองร้อนโลอุนะครับโดยเฉพาะการเลือกตั้งนะครับผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครซึ่งมีหลายๆพรรคเข้ามานะครับเทียบเพื่อที่จะศึกชิงศึกชิงผู้ว่านี่มันเกี่ยวโยงกับการเมืองนะครับเพราะว่ามีเป็นผู้ว่า แรกและเดียวในประเทศไทยนะครับซึ่งเลือกนะครับซึ่งเลือกนะครับเหมือนกับผู้ว่า ของ สหรัฐอเมริกานะครับรัฐต่างๆนะครับซึ่งเลือกเอานะครับเลือกตั้งขึ้นมานะครับเป็นผู้ว่านี้ผู้ว่านั้นเราจะเห็นดาราต่างๆนะครับไปเป็นผู้ว่านี้ผู้ว่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันกับผู้ว่าราชการจังหวัด กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ เพื่อไทยก็คงที่จะสนับสนุนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ มาดูพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เด้อซึ่งเป็น พรรคที่ครองคะแนนเสียงมายาวนานนะครับโดยเฉพาะ ผู้ว่า เก่านะครับมาเป็นผู้ว่าใหม่นะครับก็เป็นผู้ว่าที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองนะครับ ก็คงที่จะหนุน ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เอนะครับด็อกเตอร์เอทวงคืนกทมนะครับให้กับประชาธิปัตย์นะครับก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งว่า คนเมืองกรุงนะครับยังมีความศรัทธากับพรรคประชาธิปัตย์อยู่ไหมนะครับเป็น รู้สึกว่าเป็น เป็น new highlight นะครับใหม่ของปีหน้านั่นเองนะครับที่จะมาถึงนะครับ ก่อนอื่น ผมก็ จะฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะครับอย่างน้อยให้ตื่นตระหนกเกี่ยวกับการเมืองด้วยนะครับผมเพราะว่าพวกเราจะ จะแยกออกจากทางการเมืองไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เลือกคนดีนะครับเลือกคนดีเราก็อยู่ได้นานนะครับเราก็แต่ว่า ผู้ว่าผู้ว่านี้นะครับผู้ว่ากทมนี้อยู่ยาวมาถึง เจ็ดแปด ปีนั่นเองนะครับอยู่ยาวมากนะครับอยู่ยาวมากนะครับเพราะว่า ตั้งแต่สมัยคสช.เข้ามานะครับเรื่อยๆมานะครับก็ ลากยาวมาเรื่อยๆนะครับลากยาวมาเรื่อยๆนะครับเป็นปีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีอายุการใช้งานนานที่สุดนะครับ บางคนหกปีเจ็ดปีนะครับ เช่นอบตนะอบตยาวนะครับเป็นอบตสมัยเดียวที่ยาวที่สุดนะครับ ยาวที่สุดในประเทศไทยนั่นเองนะครับผมวันนี้มีขนมอบกรอบอร่อยนะครับของเจ้าสัวนะครับมานำเสนอทุกท่านนะครับ ก่อนเข้าขั้นรายการนะครับอย่างน้อยให้ทุกท่านนั้นเรียกน้ำย่อยไปด้วยนะครับนี่เจ้าสัวอร่อยมากนะครับกรอบหอมอร่อยนะครับหอมหมูหยองนะครับ ไม่มีน้ำน้ำมันนะครับผมไม่มีน้ำมันแบบเยิ้มอะไรอย่างนี้อร่อยนะครับกรอบอร่อยนะครับไปหาทานได้นะครับเจ้าสัวนะครับส่วนร้านผมจะอ่านะครับขายเพียงห้าสิบบาทนั่นเองนะครับรสนี้ก็อร่อยนะครับ อ่ามารสต่อไปนะครับ รสตัวนี้นะครับรสข้าวตังหน้าหมูหยองพริกเผาตัวนี้ก็อร่อยนะครับกรอบหอมมันนะครับจะรู้สึกอ่ามีรสชาติของความเผ็ดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็อร่อยอร่อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรสที่สามคือข้าวตังหน้ากุ้งนะครับ อร่อยนะครับ ขายเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับ มีรสพิเศษเข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ลิ้มลองนะครับ ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่แปดสิบบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้ตาม ร้านสะดวกซื้อต่างๆเซเว่นหรือ ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้นะครับ ไปหาเลือกซื้อลองทานดูนะครับ อร่อยมาก แบบผมทานดูก็อร่อย อร่อยดีนะครับ หมูแผ่นกรอบนะครับ อบกรอบไม่ได้ทอดนะครับ ตัวนี้นะครับ อร่อยมากนะครับ ออยู่กับผมก็ขายเพียงแค่แปดสิบบาทนั่นเองนะครับ ซึ่งราคาถูกนั่นเองนะครับ สามารถนำไปทานได้นะครับ ในช่วงเวลาพัก เบรกหรือช่วงเวลาพักผ่อนของเรานะครับ ขอให้อร่อยกับการ การทานนะครับทุกท่านนะครับ หลังจากวันนี้ก็คงที่จะรู้เกี่ยวกับข่าวคราวต่างๆนะครับนำเสนอทุกท่านนะครับ อย่างน้อยนะครับช่วยสนับสนุนนะครับกิจกรรมของชุมชน โดยเฉพาะ ร้านค้าโชห่วยที่อยู่ในชุมชนของท่านนะครับ ที่อยู่ใกล้ชิดท่านนะครับ ควรที่จะเข้าไปสนับสนุนอย่างน้อยเงินทองก็ไม่ไปไหนนะครับ ช่วยกันช่วยพยุงกิจกรรม หรือธุรกิจของคนในชุมชนนะครับ ให้อยู่ต่อไปอีก นะครับ ยาวนานนะครับ อยู่คู่บ้านเมืองนะครับ เพราะว่าความเป็น ชุมชนนะครับ แตกต่างกันนะครับ แม้จะชุมชนเมืองจะ บีบเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ชุมชนเมืองเกิดขึ้นในหลายๆนะครับ เราก็คง ความเป็นเอกลักษณ์ของเราไว้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ไม่อยากให้มันกลืนไปนะครับ ร้านโชห่วยเราก็มีกิจกรรมมีสิ่งต่างๆที่แปลกขึ้นมานะครับ เราก็สนับสนุน อ ของในชุมชนของเรานะครับ สนับสนุนร้านค้าในชุมชนนะครับ เพื่อ อย่างน้อยนะครับ ธุรกิจเราจะได้หมุนนะครับ แล้วก็อยู่ต่อไปในชุมชนได้อีกยาวนานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับตองก้าชาแนลครับ